สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ปัจจุบันนี้คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยมีความสำคัญต่อความสำเร็จของธุรกิจของเรามากเลยทีเดียวนะครับ คนที่เข้ามาในวงการบริหารทรัพยากรบุคคลสังเกตนะครับ คนยุคใหม่เข้ามามากขึ้น เด็กบางคนเนี่ยถ้าเป็นสมัยผมเนี่ยนะฮะไม่รู้นะครับ เอช อาร์ คือทำอะไร มารู้เอาตอนที่มาเรียนเนี่ยแหละฮะแล้วก็ค่อยๆเอ่อเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็เข้าสู่วงการเนี่ยนะครับ แต่ยุคใหม่เท่าที่ผมไปสอนเป็นอาจารย์พิเศษตามมหาวิทยาลัยด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าเด็กบางคนเนี่ยมุ่งมาเลยนะฮะว่าเออเห็นพี่ๆเห็นในตลาดมีงาน เอช อาร์ มีเรื่องของทรัพยากรบุคคล ซึ่งเขาก็เห็นความสำคัญว่าคนเนี่ยคือเรื่องที่สำคัญที่สุดในการที่จะนำพาธุรกิจหรือองค์กรเนี่ยไปสู่ความสำเร็จ ก็เลยตัดสินใจวิ่งเข้าหาเส้นทางนี้ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แรกๆผมนึกว่าจะไม่มีใครมาเส้นทางสายนี้ แต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงๆก็มีอยู่เยอะพอสมควรนะครับ อย่างไรก็ดีใครที่จะเข้ามาในสายบริหารทรัพยากรบุคคล ท่านผู้ฟังคิดว่าคนที่จะมาทำงาน เอช อาร์ เนี่ยนะครับ รู้แค่เพียงความรู้กับทักษะในการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยก็เพียงพอแล้วใช่หรือไม่ ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าธุรกิจทำอะไรใช่ไหม ผมเชื่อว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องตอบว่าไม่ใช่ เอช อาร์ ในยุคหนึ่ง อันนี้ต้องเล่าเท้าความในอดีตให้ฟังนิดนึงนะครับว่าในอดีตเนี่ยคนที่บริหารทรัพยากรบุคคลส่วนใหญ่จะเน้นไปในเชิงของงานแอดมิน ก็คืองานเอกสารซะเยอะที่จะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับตัวพนักงานทั้งหมดนะฮะ ตั้งแต่เข้ามาสัญญงสัญญานะครับ ใบสมัคร เอกสารต่างๆประกอบการทำงานเนี่ยนะครับ ทางฝ่ายบุคคลจะทำหน้าที่เก็บรวบรวม ซึ่งสมัยนี้ก็ยังเก็บอยู่แต่อาจจะเป็นลักษณะของ e-document มากขึ้น มีฐานข้อมูล เอช อาร์ ไอ เอส มากขึ้น สมัยก่อนไม่เคยมา Analytics ไม่เคยวิเคราะห์ แต่ปัจจุบันนี้ต้องมีการวิเคราะห์กันมากขึ้น ว่าในแต่ละแง่มุมของพนักงานเนี่ยมันมีประเด็นอะไรต่อการทำงานในองค์กรของเราหรือเปล่า ซึ่งข้อมูลมันยิ่งเยอะมันก็ยิ่งวิเคราะห์ได้ลึกขึ้นมากขึ้นนะครับ แต่ประเด็นหนึ่งที่ในอดีตไม่ค่อยได้คุยกันมากมากนักนะฮะ ก็คือเรื่องของว่า เอช อาร์ จำเป็นต้องรู้ธุรกิจขององค์กรตัวเองเนี่ยในแง่ลึกแค่ไหน ซึ่งตอนโน้นต้องยอมรับเลยว่า เอช อาร์ ส่วนหนึ่งไม่ได้รู้เลยนะครับว่าองค์กรทำธุรกิจแบบอะไรแบบลึกนะฮะ คือรู้ว่าโอเคบริษัทนี้ขายสินค้านี้ให้บริการตัวนั้นตัวนี้บอกได้แค่นี้ แล้วเราก็หาคนเข้ามาเพื่อตอบโจทย์ของ Line Manager ที่เขาต้องการคนด้วยวุฒิการศึกษาแบบโน้นแบบนี้ เขาจะแจ้งมาผ่านไอตัว Job Description ที่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ในยุคนี้มันไม่ใช่ละ ยุคนี้เนี่ยถ้าหลายคนเคยได้ยินคำว่า เอช อาร์ บี พี เอช อาร์ Business Partner เนี่ยนะครับว่าคนที่ทำงานบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยจะต้องเป็นคู่คิดทางธุรกิจของนักธุรกิจหรือของนายหรือของ ซี อี โอ ด้วย ดังนั้นการที่ เอช อาร์ จะไม่รู้เรื่องธุรกิจเลยเนี่ยผมว่าทำงานยากขึ้นเยอะนะครับ ดังนั้นถ้าอยากจะเป็นฝ่ายบุคคล อยากจะทำงานฝ่ายบุคคลได้อย่างประสบความสำเร็จ นอกจากความรู้ทางด้าน เอช อาร์ ทุกด้านที่ท่านสนใจที่แบบต้องรู้ลึกที่จะเอาไปทำงานได้แล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่พูดนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ไล่มาตั้งแต่วางแผนกำลังคนยันกระทั่งพนักงานออกเนี่ยนะฮะว่ามีวิธีการบริหารจัดการยังไง พวกนี้ตำรามี แต่ประเด็นที่ เอช อาร์ ทุกคนจำเป็นที่จะต้องรู้เพื่อทำให้งาน เอช อาร์ ประสบความสำเร็จในองค์กรได้นั่นก็คือธุรกิจ ความรู้ทางด้านธุรกิจอันนี้สำคัญมากนะฮะธุรกิจทำอะไร โดยเฉพาะธุรกิจของตัวเราเองที่เรากำลังทำงาน เอช อาร์ ให้เขาอยู่เนี่ยนะครับ ว่าบริษัทที่เราทำงานอยู่ด้วยเนี่ยทำอะไรนะฮะจริงๆแล้วผมแนะนำว่ามันมี สี่ คำถาม ซึ่งเป็น เป็น สี่ คำถามคลาสสิกนะฮะตั้งแต่สมัยโบราณแต่มันยังใช้ได้อยู่นะครับ เป็น สี่ คำถามที่ เอช อาร์ ต้องตอบให้ได้ก่อนที่จะไปบริหารทรัพยากรบุคคลขององค์กร คำถามแรกก็คือองค์กรนี้หรือธุรกิจนี้เกิดขึ้นมาทำไม Why นะคำถาม why ทำไมต้องมีธุรกิจนี้ เจตนารมณ์หรือว่าแก่นของธุรกิจที่เขาก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยทำไมเขาถึงก่อตั้งธุรกิจนี้ขึ้นมา วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งเจตนารมณ์เพื่อทำอะไร ตรงนี้ท่านต้องแตกฉานมากเลยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราเห็นนะฮะว่าธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยทำสินค้าประเภทเดียวกันนะทำสินค้าใช้บริการประเภทเดียวกัน แต่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าเป็นการตอบโจทย์ผู้บริโภคที่เป็นคนละกลุ่มกันก็มี ลูกค้าคนนี้จะไม่ซื้อยี่ห้อนั้น ลูกค้าแบบนี้จะไม่ซื้อยี่ห้อนี้ นั่นแสดงว่าเขาสามารถตอบโจทย์ธุรกิจของเขาได้ เช่นกันนะครับ ถ้า เอช อาร์ ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าธุรกิจที่เรากำลังทำงานอยู่ด้วยเนี่ย เขาตั้งขึ้นมาด้วยเจตนารมณ์อะไร ผู้ก่อตั้งหรือ founder เนี่ยเขาตั้งขึ้นมาเพื่ออยากจะทำอะไรให้กับโลกนี้ คือพูดง่ายๆคือองค์กรนี้เกิดขึ้นมาทำไมเนี่ยแหละฮะ เราคงตอบง่ายๆแค่เพียงว่าเอ้ยเกิดขึ้นมาขายสินค้าแค่นั้นคงไม่ได้ มันต้องมี value หรือคุณค่าลึกๆบางอย่างของธุรกิจซึ่งจะไม่เหมือนกันนะสิ่งเหล่านี้ เอช อาร์ จะต้องตอบได้ คำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ไง แน่นอนท่านต้องไปคุยกับผู้บริหารระดับสูงครับ ถ้าเราเข้ามาทำงานในองค์กรนี้ใหม่ๆ เรายังไม่รู้ทิศทางอ่านได้แค่ vision mission ซึ่งบางครั้งการอ่านมันก็ทำให้เราตีความไม่เหมือนกับผู้ก่อตั้งหรือผู้บริหารระดับสูงที่เขาคิดไว้ก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นท่านต้องเข้าไปคุยนะครับ เพื่อรับทราบนโยบายลึกๆเลยนะฮะว่าแก่นแท้ของธุรกิจเนี้ยเขาก่อตั้งขึ้นมาทำไมกันแน่ ทำไมต้องมียี่ห้อนี้ ทำไมต้องมีบริษัทนี้ขึ้นมาในประเทศไทย ทำไมต้องมีบริษัทนี้ขึ้นมาในโลก เขาต้องการจะส่งมอบคุณค่าอะไรให้กับลูกค้านะฮะมันก็คือเรื่องของ value เรื่องของพันธกิจแบบภาพรวมนะฮะ objective ของธุรกิจที่ก่อตั้งขึ้นมา อันนี้เป็นคำถามแรกเลยนะครับ ที่ เอช อาร์ ต้องตอบได้อย่างชัดเจน แล้วตอบในมุมเดียวกับเจ้าของธุรกิจของของเราด้วยนะฮะ พอเราตอบ why ได้แล้วคำถามถัดมามันจะตอบได้ง่ายขึ้น ก็คือ what ธุรกิจนี้ทำอะไร อันนี้ไม่ยากเพราะว่าถ้าเราดูจากสินค้าบริการ แล้วเราก็ตอบได้นะฮะว่าสินค้าของบริการของบริษัทนี้ทำอะไรบ้าง แต่ลึกๆแล้วสินค้าและบริการของบริษัทนี้มันต้องไปตอบ why ก็คือตอบคำถามแรกด้วย ถ้า เอช อาร์ ตอบได้เพียงว่าอ๋อบริษัทนี่เหรอก็ขายสินค้าตัวนี้ไง ซึ่งถ้าไม่รู้ถึงแก่นของสินค้าตัวนี้ว่าที่เขาขายเนี่ยเหมือนกับโทรศัพท์มือถือตอนนี้นะฮะมันจะมีหลายยี่ห้อมากเลย ยี่ห้อ A ยี่ห้อ B ยี่ห้อ C ถ้าเรามาเป็น เอช อาร์ ของบริษัทขายหรือผลิตโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ A เรารู้ไหมว่าไอ้สินค้า A เนี่ยมันต่างกับ B ยังไง มันให้ value อะไร ทำไมลูกค้าถึงต้องซื้อ A แล้วไม่ไปซื้อ B ทำไมลูกค้า B ถึงซื้อ B แล้วไม่มาซื้อ A เราต้องทราบความแตกต่างในมุมของตัวเนี้ยให้ได้ว่า what นะฮะว่าสินค้าเราตอบโจทย์ตรงไหนขายอะไรบริการอะไร ซึ่งจริงๆแล้วถ้า why ได้ what มันจะตามมาค่อนข้างชัดนะฮะ ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ก็คือ who ใครคือลูกค้าของบริษัทเรา กลุ่มเป้าหมายคือใคร คือกลุ่มเป้าหมายในที่นี้ต้องมองในเชิง marketing เลยนะครับ คือกลุ่มเป้าหมายมันไม่ใช่แค่บอกว่าขายใครก็ได้ที่อยากได้โทรศัพท์อย่างนี้คงไม่ใช่ ขายใครก็ได้ที่อยากใช้สินค้าตัวนี้ก็ไม่ใช่อีกเช่นกัน กลุ่มเป้าหมายเนี่ยคือตัว key เลย ถ้าคนที่ทำธุรกิจมานานๆ แล้วก็มีประสบการณ์เยอะๆ เขาจะรู้เลยว่าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของธุรกิจเขาอ่ะคือกลุ่มไหนกันแน่ กลุ่มไหนที่ไม่ใช่ เราถ้าเขามาซื้อโอเค แต่ถ้าเขาไม่มาก็อันนั้นแน่นอนเพราะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย ธุรกิจนักธุรกิจที่ระดับสูงๆหน่อยเขาจะมองอย่างนี้เลยนะฮะว่านี่คือกลุ่มเป้าหมายของเขา นี่คือใครที่จะเป็นลูกค้าของเขาบ้าง ตั้งแต่ไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิต เพศ สถานภาพต่างๆ เขาจะมีกำหนดไว้อย่างชัดเจน การกำหนด who หรือกลุ่มเป้าหมายได้ นั่นแปลว่า why กับ what ต้องชัดมาก่อน แล้วก็ถึงจะมา who ซึ่งบางจริงๆ บางตำราก็จะบอกว่า why ปั๊บ แล้วก็ต้องมา who แล้วค่อย what อันนี้ผมไม่ไม่ได้มีประเด็นตรงนี้นะครับ เพียงแต่ว่าท่านต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ why what กับ who คำถามสุดท้ายคือ how เราทำธุรกิจยังไง ใครคือคู่แข่ง process ในการทำงานทำธุรกิจในการผลิตในการบริการ เรามี process หรือกระบวนการในการทำงานยังไงบ้าง ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงมือของลูกค้า สี่คำถามนี้นะฮะเป็น สี่คำถามสำคัญมากที่ฝ่ายบุคคลหรือนักบริหารทรัพยากรบุคคลที่เป็นนักบริหารทรัพยากรมืออาชีพหรือ เอช อาร์ บี พี เนี่ยจะต้องตอบให้ได้ว่าธุรกิจที่ท่านเป็น บี พี อยู่เนี่ยที่เป็น Business Partner ให้ ซี อี โอ อยู่เนี่ยครับเกิดขึ้นมาทำไมทำอะไร แล้วใครคือกลุ่มเป้าหมายนะฮะแล้วก็ทำธุรกิจยังไง มีกระบวนการวิธีการทำงานกันยังไงบ้าง โดยละเอียดด้วยนะครับ คือไม่ใช่ตอบแบบผิวๆ เอช อาร์ ต้องตอบละเอียดได้ทำไมถึงต้องตอบละเอียดได้ สาเหตุก็คือท่านจะได้รู้ไงฮะว่าธุรกิจที่ท่านกำลังบริหารคนอยู่เนี่ยต้องการคนแบบไหนกันแน่ ที่จะมา run business ตัวนี้ให้ประสบความสำเร็จ ถ้าเราส่งมอบคุณค่าแบบหนึ่ง สินค้าชนิดเดียวกันนะฮะ คือสังเกตนะครับว่าสินค้าตัวเดียวกันเนี่ย แต่ถ้าต่างยี่ห้อกัน บางครั้งประสบการณ์จากอีกยี่ห้อหนึ่งมาทำงานกับอีกยี่ห้อหนึ่งไม่ได้เลยนะฮะ เพราะว่าด้วย value ด้วย core value ของยี่ห้อหนึ่ง มันส่งมอบให้กับลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเอาเทคโนโลยีหรือเอาแนวคิดมุมมองของยี่ห้อนี้มาทำกับยี่ห้อนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนเยอะทีเดียว เราเลยสังเกตเห็นว่า เอช อาร์ บางคนเนี่ยที่เปลี่ยนอยู่ในธุรกิจเดียวกันนะฮะ เคยประสบความสำเร็จในยี่ห้อหนึ่ง แต่พอเปลี่ยนมาอีกยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งเป็นธุรกิจเดียวกันกลับกลายเป็นว่าใช้แนวคิดเดิมมาบริหารทรัพยากรบุคคลไม่ได้เลย เพราะอะไร สินค้าแม้จะตัวเดียวกัน แต่ข้างใน why ของมันอะไม่เหมือนกัน มันก็เลยเป็นตัวสำคัญที่ถ้าท่านจะเป็น เอช อาร์ ที่ประสบความสำเร็จ why ของบริษัทท่านต้องตอบให้ได้ แก่นของมันคืออะไร เราจะส่งมอบคุณค่าอะไรให้ลูกค้า ทำไมลูกค้าถึงต้องเลือกเรา เพื่อจะได้เชื่อมโยงต่อมาหาว่าแล้วเราเนี่ยต้องการคนแบบไหนกันแน่ ดังนั้นถ้าท่านตอบ why what who how ได้เนี่ยนะครับ เราจะรู้เลยว่าลักษณะของบุคลากรหรือทรัพยากรบุคคลที่เราต้องการคือแบบไหน เราต้องมีระบบบริหารทรัพยากรบุคคลของคนแบบนี้อย่างไร ตั้งแต่บริหารค่าจ้างพัฒนาเขายังไง ระบบสวัสดิการจะดึงดูดจูงใจเก็บรักษาเขาได้ยังไงบ้าง ระบบการบริหารจัดการคนภายในจะเป็นอย่างไร เราจะออกแบบได้ตรงกับบุคลากรหลักที่องค์กรจะใช้เพื่อส่งมอบความสำเร็จให้กับลูกค้าแล้วก็องค์กรด้วย นี่คือประเด็นสำคัญ บางครั้ง เอช อาร์ ถ้าตอบตรงนี้ไม่ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะ จากที่ผมเคยประสบมาส่วนหนึ่งก็คือ เราก็จะหาคนในแบบที่เราอยากได้ ไม่ใช่องค์กรอยากได้ แปลว่าอะไร เช่น องค์กรบอกว่า อ่า เอช อาร์ ช่วยหา Engineer ให้หน่อย ถ้าเราไม่รู้นะฮะว่าธุรกิจของเราต้องการ Engineer แบบไหน เราก็จะหา Engineer แบบปกติทั่วไปที่องค์กรทั่วไปเขาหากัน พอเราหามาได้ Line Manager ที่รู้ซึ้งถึงสภาพขององค์กร อาจจะบอกว่าเฮ้ยที่คุณหามาเนี่ยมันไม่เข้ากับเราเลย เอช อาร์ ก็จะงงไม่เข้าตรงไหน ผมก็หาเป๊ะนะ จบปริญญาตรีวิศวกรวิศวกรรมศาสตร์มีประสบการณ์ตามที่คุณบอกมาหมดเลย แต่ Line Manager บอกไม่ใช่ มันไม่ใช่เรา คนคนนี้ไม่ใช่เรา นั่นแปลว่าท่านยังตอบ why ขององค์กรไม่ได้ ถ้าตอบได้เราจะรู้ทันทีว่าพอสัมภาษณ์เนี่ยนะ เอช อาร์ จะรู้ทันทีเลยว่าคนคนนี้เหมาะหรือไม่เหมาะ ด้วยความรู้สึกบางอย่างที่มันหล่อหลอมขึ้นมาจากคำว่า why ขององค์กรนี่แหละครับ แล้วก็ด้วยคำถามตัวเนี้ยมันจะทำให้ท่านทราบทันทีนะครับว่าบางครั้งคนที่ประสบความสำเร็จในงานงานหนึ่งจากองค์กรหนึ่งจะมาทำงานกับองค์กรเราบางคนประสบความสำเร็จไม่ได้เลย เพราะอะไร เพราะมันไม่แมทช์ ไอ้คำว่า match หรือไม่ match เนี่ยก็คือมาจากตัว value ขององค์กรนี่แหละฮะคำว่า why นี่แหละครับ องค์กรนี้เกิดขึ้นมาเพื่ออะไร เกิดขึ้นมาเพื่อส่งมอบอะไรให้กับลูกค้ากันแน่ ถ้าท่านเข้าใจและสามารถตอบคำถาม why what who แล้วก็ how ได้เนี่ยนะครับ ท่านจะประสบความสำเร็จในการบริหารทรัพยากรบุคคลไม่ว่าจะอยู่ในธุรกิจใด ๆ ก็ตาม เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านตอบคำถาม สี่คำถามนี้ในธุรกิจที่ท่านกำลังบริหารทรัพยากรบุคคลอยู่ได้หรือไม่ครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ